จะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตู่ก็ได้เดินทางมาพี้ละทางอำเภออาจสามารถพี้ละพี่น้อง ได้ยินเขาเจ้าสิบบ้านซาห้าบ้านลือว่าย่าปุ๋ยนี่ ลาวให้เลขแม่น ให้แนวทางแม่นว่าซั่นว่า มื้อนี้เจ๊ตู่ก็เลยเดินทางมา มาถามคุณพ่อชายเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าให้มาขอเอาโลดว่าซั่นว่า เอา มื้อนี้เลยให้เจ๊อีลาวกำลังขอ โอ้ ย่าลาว จุดธูป โพนปลวกก็หลายตัวพี่น้อง ระวังหุ่น ระวังหุ่น เต็มอยู่ ย่าหยังก็เตย ย่าปุ๋ยเนาะ ย่าปุ๋ยค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊อีลาวกำลังจุดธูป สิได้บ่น้อ อีแม่เอ้ย แม่เอ้ย ไปเข้าฝันลูกหลานแหน่เด้อ ลูกหลานก็มาแต่กว้างแต่ไกลดอก พุ้นละ มาตั้งแต่อำเภอเสลภูมิพุ้นละ เดินทางมา สิบบ้านซาห้าบ้านลือ ได้ยินข่าวว่าแม่ให้โชคให้หมานให้เลขให้เบอร์ถืกแม่นสามโตตรงๆ ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยว่าคันเจ้าไปยามเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปเข้าฝันเจ้าเด้ว่าซั่นว่า ก็เลยว่า โอ้ คันไปดีก็บ่ได้ย้านแล้วเนาะ คันเพิ่นไปหาก็ได้ ไปยาม มื้อนี้ลูกหลานว่าสิขอจุดธูป ขอแนวทางเจ๊อีลาวสิจุดธูป หรือว่าตัวเลขเปลี่ยน หรือว่าจั่งใดก็ไปเข้าฝันลูกก็ได้เด้อ พุ้นละลูกนอนอยู่บ้านเลขที่ 1 เอ้ย 259 บ้านดงประเสริฐ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดพุ้นละ ย่าปุ๋ยก็ได้ เพิ่นว่าส่วนใหญ่ย่าลาวสิไปเข้าฝันเด้พี่น้อง จ้าเพิ่นว่าคันขอเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปเข้าฝันเด้พี่น้องขอเอาเด้อเพราะว่าบางที่เพิ่นอาจสิไปเข้าฝันพี่เข้าฝันน้องก็ได้ย่าปุ๋ยเอ้ยลูกหลานมื้อนี้เจ๊ตู่พารวยทางช่อง YouTube มาหาเด้มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้นี่ล่ะว่าสิหาเที่ยมีลูกมีหลานของย่าเพิ่นเห็นคลิปเห็นหยังก็ให้เพิ่นถืกหวยรวยเบอร์เด้อขออนุญาตจุดธูปเด้อแม่เด้อจุดธูปอันนี่ล่ะนี่จุดธูปอันเลขไอ้ไข่นี่ล่ะขอให้เลขไอ้ไข่นี่เข้าเด้อแม่เด้อขอรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เดือน5 พ.ศ. 2565เด้อแม่เด้อลูกหลานขออนุญาตขอมาขอโชคขอหมานขอร่ำขอรวย10บ้านซาหาบ้านลือเนาะเขาก็ว่าย่าปุ๋ยย่าปุ๋ยนี่แล้ว แถวนี้เขาซาพวกรถแมคโครพวกหยังเขาเจ้าก็ซากันเมดบ้านเมดเมี่ยงก็ว่าย่าปุ๋ยนี่แหล้วเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเลข4มาแล้วพี่น้องเฮียนยาทั้งตารางเฮียนยามีแต่จอมปลวกหม่องเพิ่นสิให้โชคให้หมานพี่น้องมีหอดไหเงินไหทอง เลขใดละมาแล้วนี่เลข4ตอนนี้เที่ยวนี้มาแบบว่ามาหอดปุ๊บเขาเจ้าก็เว้าสู่ฟังว่าอันย่าปุ๋ยให้เลขให้เบอร์แม่นว่าซั่นก็เลยได้มามือเป่าแม่ย่าเพราะว่าคันหาเที่ยพี่น้องเพิ่นได้นำก็สิได้มาเที่ยวหน้าก็สิได้ติดตีนติดมือมานำแน่เนาะเพราะว่าพวกเฮามาก็มาแบบจุจาหาแลนเฮาก็มาธุระแนวอื่นเนาะบ้านไทยบ้านไทยเมียงเพิ่นผันเว้าสู่ฟังว่าย่าปุ๋ยเด้อให้เลขแม่นว่าซั่นว่าก็เลยมายามนี่ล่ะย่าเอ้ยให้ลูกให้หลานแน่เด้อ กาพวกรถแมคโครพวกใดมาจกสาจกหยังอยู่นี่ก็คือว่าถือคักถือแน่แท้ถือให้ยายอีได้เฮียนได้ซ่านได้ทีได้บ้านได้ซองแน่ให้ลูกวิทย์หนี้วิทย์สินนำเพิ่นแน่เด้อเลข4มาแล้ว1ตัวย่าปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อย่าปุ๋ยย่าปุ๋ยค่ะพี่น้องเพิ่นตายได้100 กว่าปีแล้วเนาะ
แม่นเมียนายทหาร
เพิ่นตายได้100 กว่าปีแล้ว
เรือล่มเรือล่ม
เลี้ยลมบ่
แม่นเรือล่มอยู่นี่
เลี้ยลมลมอยู่นี่ เพิ่นชื่อย่าปุ๋ยบัดที่นี่เขาเจ้าก็เลยพากันมาเฮ็ดเพิ่นคนได้โชคนำหลายเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้ตามคำที่ว่าผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเว้าเนาะจ้ะให้เพิ่นเด้อย่าเด้อหรือว่าให้ FC เหลียวเห็นนำแป้นนำหยังก็ให้เพิ่นเหลียวเห็นเด้อย่าเด้อขอตัวเลขใหญ่ๆเมืองเกิงอยู่เดินแป้นก็ได้เด้อย่าเด้อให้พี่น้องเพิ่นได้นะขอเป็นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เดือน5พ.ศ. 2568เนาะค่ะเห็นเป็นเลขตัวใดก็พิมพ์มาเด้อพี่น้องสำหรับย่าปุ๋ยมาแล้วตัวหนึ่งตัวที่สองบ่ทันมาค่ะพี่น้องค่ะคุณย่าปุ๋ยใช่เลขหยัง
เบิ่งเอาเลขหยังอะเห็นแล้ว
เบิ่งแม่เห็นเป็นเลขหยัง
เฮ้ยคุณนาย
7 กับ 8
7กับ8
เห็นไหม
แม่นอยู่บ่มัน7กับ8อยู่บ่
ติวเบิ่งไหม
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดค่ะเพิ่นว่าเป็นตัวเลขว่าซั่นว่าเป็นตัวหยังต้องเอาไปนอนเบิ่งพู้นแหล้วจั่งสิรู้จักแต่ว่าเลข8น่ะแม่นอยู่แต่ว่าเลข7บ่เห็นเยอะเห็นเลข2แม่นบ่จอยมันเลข8คือยายอีว่า87อีหลีบ่โอ้ยเอาน้ำยาพุ่นละอุ้ย43บ่ฮะ43รออีกสักครู่ค่ะพี่น้อง43มาแล้ว2ตัวเพิ่นนั่นเพิ่นมาเลียหลุมอยู่ไสก็เจอี
อยู่นี่อยู่นี่
ไสหม่องใดเป็นหนองน้ำหม่องใด
แม่นหมด
เดินเนี่ยเอาเดี๋ยวนี้คือเป็นไฮนา
เพิ่นมาจก
ฮะ
เพิ่นมาจกเป็นหนอง
เดี๋ยวนี้คือเป็นไฮนาบัดนี้เนี่ย
เพิ่นมาจกเป็นไร่นาหมดแล้วแต่กี้มันพูนเบิ่งห้วยพูนลงไป
เลี่ยลมอยู่นี่ว่าซั่นพี่น้อง
ยาปุ๋ยตายอยู่นี่
จ้าเพิ่นตายอยู่นี่ได้100 กว่าปีแล้วแต่ว่าให้เลขแม่นแม่นเอา10บ้านซาหาบ้านลือสร้างปาฏิหาริย์ให้ชาวโลกเขาเจ้าหูจักในเด้อแม่เด้อย่าปุ๋ยนี่ แม่นอีหลีสมบ้านไทบ้านเพิ่นซาบ่ไทบ้านเพิ่นเว้าบ่ สร้างปาฏิหาริย์ให้บ้านให้เมียงเพิ่นเห็นให้ลูกให้หลานได้ โง่กลับขึ้นมาหาอีก กันได้โชคได้ลาภอีกรอบนี้ก็อาจจะได้โง่แล้วเนาะเจอีแม่นบ่ หรือว่าผู้ใดอยากไปกับเขารายวันก่อนมื้อนี้ก็ไปก่อนก็ได้เพราะว่ามื้อนี้ก็ เป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะบางที่ย่าเพิ่นอาจจะให้ไวๆจ่อๆก็ไปกับเขารายวันก็ได้ นาน เสียงหยังล่ะ
จิ้งจกรถทัก
เฮ้ยพี่น้อง แม่นปันหยังเด้อวันนี้ไปกับเขารายวันก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วจังไปรัฐบาลไทย 4334ไปกับเขารายวันก่อนก็ได้ เพราะว่า พอแต่เกตู่เว้าว่ากับเขารายวันว่าซั่นเสียง เพิ่นฮะ เสียงจิ้งจกกะฮ้องขึ้นเลยอู้เขาเจ้าท่าหอดแป้งน้ำมันน้ำฐานน้ำนั่นเพิ่นแล้วเบิ่ง ท่าแป้งเอาเลขดิเนาะ
แม่น
พี่น้องเขาเจ้าท่าแป้งเอาเลขดินะ
ทาแป้งเอาเลข
น้ำยาเพิ่นน่ะเห็นบ่
ผู้งามคือหยัง ผู้งามจ้ะ
ไปเข้าฝันลูกในเด้อแม่เด้อ เข้าฝันก็ถือพิณถือกีตาร์ไปนำนั่นล่ะบ่รู้เพิ่นสิบ่รู้จักเดะว่าแม่เป็นแม่ใด เพราะว่าแฮ่งหลายแม่อยู่ไปหาลูกก็ได้ โอ้ย431
431
เออไปกับเขารายวันก่อนเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้แล้วจังค่อยไปรัฐบาลไทย คือว่าแม่เลาแม่น ไทบ้านนี่เขาเจ้าก็ว่าแม่นอีหลี ผู้ใดมาก็ได้หมดโดยเฉพาะคนทางไกลว่าซั่นคันคนทางไกลเพิ่นให้ คนทางไกลยิ่งให้ว่าซั่นว่าแฮ่งให้ดีคักว่าซั่นว่า ลองเบิ่งเด้อ ตัวใดเจ๊อีมาเบิ่งดีๆดูเจ้าตัวใด ผู้ขอเจ้าขอว่าจังใด เจ๊
ขอให้ได้ถูกรางวัลที่ 1 3 ตัวเต็งๆ
ถือรางวัลที่ 1
ให้มีเงินส่งลูกสาวเรียนหนังสือ ให้ได้เป็นผู้ช่วยพยาบาล
โอ้ย ขอเอารางวัลที่ 1ซะก่อนนั่นถอดเดี๋ยวนี้ <laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> อย่าเฝ้าขอหลายขอ ขอเอารางวัลที่ 1ซะก่อน134หรือว่า431เนาะค่ะเนาะย่าแล้วให้แล้วพี่น้องอย่าลืมเด้อ เด้อแม่เด้อมามื้อคันท่าเทียมื้อแลงนี่ สิลองส่งให้พี่น้อง FC เพิ่นลองเบิ่งคันท่าเทียได้มื้อแลงนี่ก็ หาเทียเพิ่นซื้อผลไม้ซื้อหยังก็สิได้เดินทางมาหาแม่อีก
เหล้ามานำ
ถือกินเหล้าขาวเนาะ
นั่นเลยแก้วเหล้า
ติเอาเรากินเหล้าขาวค่ะ
แม่นเราเอาเหล้ามาถวาย
โอ้ เขาเจ้าเอาเหล้ามาถวายพี่น้อง
แก้วเหล้าดมมือคิว
พี่น้องระวัง
ซิมแต่ว่าผู้ใดเอาของออกไปบ่ได้เด้นี่ซ้อนจานไปบ่ได้นำฮอดหม้องเลย
ห้วยของของเราเนาะ
ไว้เพิ่นไปฮอดบ้านเฮาบ่จ้อย
เป็นหยังว่าจั่งซั้น
นำไปฮอดบ้านแล้วพ่ออั่นที่นี่แล้วพ่อจังๆเลยขี่รถโดยสาร
เอาหยังไป เอาหยังเราไป
เอาซ้อนเพิ่นมากินเหล้ากินเบียร์แล้วนำฮอดบ้าน
ติ
เอาของกูขึ้นมาเด้อว่าซั่นไปคืนกูเด้อว่าซั่นบ่โดนพ่อใหญ่ข้อยก็ตายเลย
บ่
บัดนี้พวกข่อยก็เลยได้ปากันเลย มันบ่เอามาคืน
บ่
กว่ากากกากขึ้น
อยาก <laughs> เว้าเด้อ ขัวขากขัวขาก อย่าเฮ็ดใส่หลานหน่อยเด้อแม่เอ้ย เอาพี่น้อง FC ขานี่เด้อเลขของคุณย่าปุ๋ยนะคะ พี่น้องย่าเอ้ยให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานดันด้นมาหากระได มาขอให้หมดทุกข์หมดยากหมดโรคหมดภัยขอให้ รวย ไปเฮากระไดล่าแม่เพิ่นกลับกันเด้อแม่เด้อสาธุสาธุเด้อแม่เนาะกลับกันเด้อค่ะ
กลับเด้อย่าเอ้ยคันนั่นบอกลูกบอกหลานกัน ลูกหลานสิได้กลับมาหาอีก สาธุสาธุสาธุ
ตัวใดล่ะเจ๊
341431
341134เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะนี่เด้อค่ะเด้อย่าปุ๋ยอ๋อรวยรวยกันสู่ผู้สู่คนจ้า